โอกาสในการทำธุรกิจ ถ้าไปเจอ MD แล้วคะ เหมือนน้องหน่อยนะคะ หน่อยนี่ก็เจอ MD นะ เป็น S เป็นแนะนำ MD นะคะ ได้ 3,600 นะคะ ได้มาแล้วนะคะ และมีได้จริงแล้ว สังเกตไหมคะ สมัคร MD เราเป็น S เราเจอ MD คนหนึ่งเหมือนเราคืนทุนเลยนะคะ แล้วก็ได้กินสินค้าฟรี มีส่วนต่างได้กำไรอีกทางหนึ่ง อันนี้คือสมัครแพ็กเกจนี้ แพ็กเกจที่2 ถ้าแนะนำแพ็กเกจที่2ล่ะ S ได้เท่ากันนะคะ 600 ค่ะ G อ่ะ 4,000 นะคะ เริ่มสูงขึ้นแล้วนะคะ มี step ของมันแล้ว MD
ในสีแดง
จาก 3,600 เลื่อนค่ะ เป็น 8,000 นะคะ G แนะนำ G 8,000 เราลงทุน 15,600 นะคะ ได้สินค้า 12 กล่อง สังเกตไหมคะ ถ้าเราเจอ MD 2 รายก็คืนทุนแล้วเราก็ได้กินสินค้าฟรีด้วยนะคะ ตรงนี้เพื่อสุขภาพของเราเอง เราอาจจะเสียเงินเพื่อทำลายสุขภาพมาเยอะแยะนะคะ แต่อยากให้ทุกๆคนคิดเอาเงินมาดูแลสุขภาพตัวเอง เพื่อเราจะได้ทำความดีต่อไปได้อีกนะ คนที่มารู้จักกับเราก็จะได้รับสิ่งดีๆและมีประโยชน์ อันนี้มันเป็นบุญนะค่ะ ต่อไปเป็นแพ็กเกจ MD นะคะนะ 2 MD นี้ได้กินแล้ว ได้กินฟรีด้วย เป็นแพ็กเกจยอดนิยม เป็นแพ็กเกจที่ทุกคนเห็นแล้วอยากจะเป็นนะคะ เพราะอย่างนี้ค่ะ สปอนเซอร์ S เป็น Silver ได้ 600 สังเกตไหมฮะ มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำ วันหนึ่ง ถ้าบุญมาได้เคสหนึ่งบุญมาก็ได้ค่าน้ำมันค่ะ เพราะอะไร 600 ถึงจะยังไงก็ยังเยอะอยู่นะคะ เราจะดีกว่าไหมทำงานเราเหนื่อยมากเลย แต่ว่าในขณะที่เราได้กินนะ พยายามได้กินฟรีแล้วสุขภาพเราดีขึ้น แล้วเราก็ไปบอกคนอื่นแล้วเราก็ได้เงินด้วย เอามาซื้อต่อนะคะ ตัวนี้ค่ะ G ยังเท่าเดิมอยู่นะ MD แนะนำ O ยังเท่าเดิมนะคะ วันนี้นะคะ 46,000 นะ ตรงจุดนี้นะ 36 กล่องนะ อันนี้ครูต้อยก็เปิดเลยค่ะ คือเจอแผนครูต้อยบอกว่าพี่ธรรมศักดิ์อย่าเพิ่งบอกใครแล้วก็ไม่ต้องบอกอะไรทั้งสิ้นให้หนูเป็น MD ก่อนเลยนะไอ้คนอื่นยังไม่ต้องทำ <laughs> ให้หนูเป็นก่อนนะ เพราะหนูจะทำ พี่อย่าเพิ่งพูด <laughs> อะไรนี่คือแผนมาด้วยแผนค่ะ MD แนะนำ MD จาก 8,000 ตรงนี้แหละค่ะที่เราใจคนทุกๆคนก็คือใครฟังใครก็ชอบแล้วก็อยากจะเป็นตรงนี้ 12,000โอ้ เดือนหนึ่ง10 คนนะพี่นำศักดิ์เนาะ120,000แรงกันตาแตกนะ ไม่ตาแตกอย่างเดียวนะคะสุขภาพดีอีกนะแตกบึ้มๆเลยนะสุขภาพดีทั่วหน้าเราเคยพูดสุขภาพดีทั่วหน้าเมื่อปี2543มันเป็นยังไงล่ะเลยมา20 ปีแล้วมันท่วนหรือยังนะยังไม่ท่วนเลยนะเพราะว่าตัวเองเป็นพยาบาลไงนะงานสสมทอไอ้พื้นฐานอะไรไม่ได้เลย <laughs> แต่ตัวเนี้ย เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกๆคนมีสุขภาพที่ดีแล้วเราเองก็ดีขึ้นด้วยนะคะเนี่ยคนหล่อก็นั่งให้ดูอยู่แล้วเนี่ยนะ พี่ยมศักดิ์เนี่ยนะ เดี๋ยวจะเปิดภาพอีตอนที่แกดำๆให้ดูนะแต่ว่าให้ดูไปก่อนเดี๋ยวจะอึ้งแล้วก็ทึ่งกิมจิเลยนะ อันนี้คือ เป็นประโยชน์ทางที่1ทางที่2นะคะมีแค่4ข้อเห็นไหมหน้ากระดาษเดียวแต่สร้างเงินล้านได้มันยังไงนะ2ส่วนต่างค่าแนะนำค่ะ ให้เฉพาะตำแหน่ง MD เท่านั้นนะคะ ที่จะมีส่วนต่างนะคะเฉพาะ MD เท่านั้นนะคะ เป็นยังไง จะอธิบาย บุญมาก็แล้วกันนะ ให้บุญมาเข้าใจนะ ว่าสมมติว่า ตรงนี้ บุญมาเป็น MD นะคะ MD บุญมานะตัดสินใจแล้วนะคะบุญมาเป็น MD นะคะ คือ600เท่ากันไม่มีส่วนต่างใช่ไหมคะ แต่ ส่วนต่างมันจะเริ่มจาก G นะคะ MD แนะนำ S ก่อน S นี่ หนูขอให้เป็นพี่วันเพ็ญนะ อวันเพ็ญนะ บุญมาเนี่ย เป็น MD ไปแนะนำ พี่วันเพ็ญ พี่วันเพ็ญสนใจมากเลยนะ พี่วันเพ็ญฟังแล้วพี่วันเพ็ญแบบอยากเป็น MD แต่ว่าเงินบ่มี เราก็เลยเป็น S ก่อน อันนี้จะเริ่มเกิดส่วนต่างแล้วนะ เป็น S พี่วันเพ็ญขอเป็นตัวนี้ แต่ก็อยากเป็น MD นะ แต่ก็ได้แค่นี้นะ คุณบุญมาได้ทันทีนะคะ เท่าไหร่บุญมา แนะนำ S ได้เท่าไหร่
600ค่ะ
ตอบ ตอบนั่งถามก็ตอบ ได้600นะ พี่วันเพ็ญยังไม่ได้อะไร พี่วันเพ็ญเริ่มจะทำงานละ คนหูจักหลายหลาย แต่ว่าเงินห้อยมันทันได้หลาย หูจักหลายหลาย แต่เงินเราได้แค่นี้นะ วันเพ็ญแนะนำต่อเลยค่ะ อาจารย์วันเพ็ญแนะนำต่อ เป็น G เอา O ละ เอา แนะนำน้อง O G ได้ O มาคนหนึ่ง O ก็อยากทำธุรกิจ ได้ G มาคนหนึ่ง บริษัท ตัดจ่าย ทุกยอดการซื้อที่เกิดขึ้นจาก ตำแหน่ง MD ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไร เกิดซื้อตรงนั้น 2,600 จ่ายมาที่ MD คนไหนไม่เป็น MD ก็ไล่ขึ้นมาจนถึงข้างบนที่เป็น MD เขาจะให้คนนั้น
ใช่ นั่งเก้าอี้ให้คนนั้นตอนที่ไปนั่ง
นะ ทุกครั้งที่
จะได้ถนัด
ซื้อ จะจ่าย
ตอนที่ไปเขียน
ค่าแนะนำค่าส่วนต่างในตำแหน่ง MD ทั้งสิ้น ใช่ไหม
บอก
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปโดนชนใช่ไหม บอกให้บอกด้วยใช่ไหม เดี๋ยวแล้วยางต่ำ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
ตอนเขียนมันจะได้ถนัด
ถูกค่ะ ทีนี้ บริษัทจ่ายทุกครั้งทุกยอด MD ทั้งสิ้น มันเลยเกิดส่วนต่างค่าแนะนำ MD ตรงนี้นะ อาจารย์วันเพ็ญ เอสอาจารย์วันเพ็ญแนะนำ G ได้เท่าไหร่คะ อาจารย์จงกลตอบหนูหน่อย เอสแนะนำ G ได้กี่บาท
ต้องบน
ข้างบนนะ
โอ้ของเธอเบิ้ง
สอง
ตารางเปรียบเทียบ
2,000
เอสแนะนำ
เนี่ยไอ้เก้าอี้
นั่งค่ะนั่งนั่ง
นั่ง
ครับ
ถ้านั่งเห็นถ้านั่ง
สองพัน
นั่งผิดทางอย่างเงี้ยพอมาทางนี้ก็ไปนั่งตรงนู้นอีก
เห็น มันบัง
อ้าวแนะนำ G อาจารย์วันเพ็ญได้ไปแล้ว 2,000 แต่บริษัทตัดจ่ายในตำแหน่ง MD ทุก MD เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือน ตัวนี้เป็น MD ใครล่ะอยู่ข้างบน อาจารย์วันเพ็ญใครแนะนำอาจารย์วันเพ็ญ
บุญมา
อ๋อบุญมาแนะนำวันเพ็ญอ๋ออยู่ดีๆก็ บุญก็เลยหล่นทับไปด้วยนะ ก็คือ
ใจส่วนต่าง
MD แนะนำ G ได้เท่าไหร่บุญมา ตำแหน่ง MD สมมุติ MD แนะนำ G ได้เท่าไหร่
ถึงที่มี
อ้าวอาจารย์วันเพ็ญตัดออกไปแล้วส่วนต่าง 2,000 เหลือเท่าไหร่จ๊ะ ตอบให้ถูกนะเหลือ 2,000 นี่บุญมาได้แล้ว
ไม่ได้ทำอะไร
บ่ได้เฮ็ดหยังเด้อย้อนว่าหูจักพี่วันเพ็ญพี่วันเพ็ญอยากเฮ็ดงานแต่ว่าตังค์บ่พอนะเอาไว้ส่ำนี้ก่อน ส่ำอาจารย์จงกลเดี๋ยวนี้ยังเป็นเอสอยู่ เพราะว่า บ่ทันได้ฮู้หยังอะนะยังซื้อกินอยู่ เป็นจังซี่เลย เป็นจังซี่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็ได้ตามตำแหน่งเรียบร้อยว่าพี่วันเพ็ญก็ได้ของพี่วันเพ็ญไปแล้ว 2,000 ก็เหลือบัดนี้มันเหลือแค่4มันเหลือก็เหลือ 2,000 ก็ขึ้นไปเลย คันบุญมายังเป็นเอสอยู่ก็ขึ้นทางเทิงพุ่นอีก ไผก็ได้เป็น MD อยู่ข้างเทิงได้เลยผู้แนะนำตามเถิบเขาเงากอของเขา ยังบ่พอ เหลือไผล่ะเหลือพี่อุดมศักดิ์บ่
ไอ้น้อย
ใส่เลย
นี่ไอ้น้อยนี่ ไอ้น้อยไอ้ ก็คุณจงกลที่ยัง
เอาจงกล อ๋อจงกล ได้อาจารย์จงกลมาอาจารย์จงกลเป็น MD นะ MD นะ โอ้โห ตอบอันนี้หาคนตอบ พี่เพ่น อันพี่เพ่นสิได้จักบาทนี่พี่เพ่นแนะนำ MD นี่อาจารย์จงกล ตอบ
3,600
ตอบให้มันถือได้เขียนแผนไปเลยเด้อ
เอส
3,600
3,600
พี่เพนได้ 3,600 ทีนี้ส่วนต่างพี่จงกล <laughs> ในฐานะว่าที่ MD เดี๋ยวเจ้าต้องเขียนแผน พี่ บุญมาจะได้อีกกี่บาทจากยอดการขายของอาจารย์จงกล เอาที่ละ สับซ้อนนะ อาจารย์จงกลซื้อตรงนี้ใช่ไหมพี่วันเพ็ญได้ไปแล้ว
3,600
3,600 แต่บริษัทตัดจ่ายทุกยอดการซื้อ ในตำแหน่ง MD เพราะฉะนั้น MD แนะนำ MD
อยู่ที่
ได้เท่าไหร่อ้าย
12,000
ตอบแห้งๆ 12,000 แล้วก็บัตรนี้ไปแล้ว
3,600
ไปแล้ว 3,600 เหลือเท่าไหร่หน่อย
ยังค่ะ
3,600
ส่วนต่าง
12,000เอาไป 3,600
ก็คือว่าบุญมาจะได้เท่าไหร่นี่หลังจากที่ว่าอาจารย์วันเพ็ญเอาไปแล้ว 12,000แม่นบ่
ค่ะ
ลบ 3,600
3,600เหลือเท่าไหร่
เหลืออยู่
มันขึ้นบุญมาเท่าไหร่
8,000 8,400หรือเปล่าคะ
8,400
สามเสียงกับซีเมนต์ใช่ไหม 8,400นั่น โอ้ บุญมาแค่คิด <laughs> แค่คิดแค่เห็นแผนนะอันนี้คือ 11,000 ใช่ไหม
ขอถูกหน่อย
600 บวก 8,400 เป็น 9,000 เนาะบวก 2,000 เป็น 11,000
มา
1,000 บาทนะคะ ได้เลย แล้วก็อาจารย์วันเพ็ญได้เท่าไหร่จ๊ะ
เฮ็ดข้าวผัดเออไอทีนี้ก็ยังบ่ได้เฮ็ดข้าวผัด 5,600
จากการเจอ 2 คนเจอ น้องโอกับ 5,600 นะจ๊ะ
5,600
5,600 บัดนี้เข้ามาเบิ่ง เป็นยังไงมันคือประสำกัน อาจารย์วันเพ็ญ ลงทุน 2,600 วิ่งพบคน2คนคือ G และ MD คือน้องโอและอาจารย์จงกล
กด
อาจารย์วันเพ็ญได้ไปแล้ว แนะนำ G ตามแผน
จักแผจักคน
ได้ 2,000
ผู้เดียว
แนะนำอาจารย์จงกลได้ 3,600 รวมแล้วได้ 5,600 ลงทุน 2,600 ได้ 5,600 ก็ชิวๆ วินวิน ใช่ไหมเพราะอะไรลงทุนน้อย ก็ได้น้อยแต่ก็โอเค ใช่ไหม ส่วนบุญมาล่ะคะ <laughs> บุญมาก็ ลงทุนเยอะไง แล้วก็ มาเจอคน วิ่งเก่งๆนี่ไง
เจอเอ็มเก่ง
อย่างอาจารย์เจอคนเดียวนะ เก่ง มี connection เยอะ ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกันเลย เหมือนกับน้องต้อย เจอเจ้าหน่อย เป็นภาพที่เกิดขึ้นจริงด้วยนะ ไอ้หน่อยเอามาหมดเลยทั้ง G ทั้ง MD ไอ้ต้อยก็พูดไหลไหลเอาไหลเอาโอ้ยหน่อยมันก็อยากเฮ็ดอัน 46,000 บ่มีเงินเฮ็ดจังได๋แต่ว่าก็สิเฮ็ดงาน ได้เงินเป็นหมื่นๆเลยนะ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นใช่ไหมหน่อยนะ แล้วเป็นเรื่องจริงที่แบบสนุกสนานกันมากนะ ซึ่งตรงนี้สามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ที่ทำตามแผนนี้ได้เงินเข้าจริงๆ เป็นรายวินาทีด้วยนะคะ ลงทุนน้อยได้น้อย แต่ก็โอเค 2,600 ได้ 5,600 ลงทุนมาก เงินจะร่วงเข้ามาใส่ด้วย จากการเจอคนแค่2คนนี้นะคนเดียวนี่แหละ แต่เขาไปแตกเอา นี่คือการลงทุนสูง 46,000 ได้กลับคืนมาเลย 11,000 นะ อันนี้คือน้ำจิ้ม เพราะอะไร เพราะว่า ใครแนะนำมากได้มาก ใครแนะนำน้อยได้น้อย เป็นน้ำจิ้ม แต่แผนที่จะได้เงิน เป็นเงินล้านน่ะ คือข้อที่3 ตัวนี้เป็นวินาทีนะคะ ค่าของความขยัน ใครขยันก็ได้เยอะนะคะ ที่ได้มากก็คือ ข้อที่3นะ